แม้เราจะอยู่ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย มีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปัจจุบัน จำนวน สิบแปด ฉบับ แต่หลายคนก็ยังมีความรู้ความเข้าใจกับคำว่าประชาธิปไตยที่ยังคลาดเคลื่อน สุดท้ายแล้ว เราอาจจะต้องกลับมานั่งเรียนรู้กับคำว่าประชาธิปไตยกันอีกครั้งหนึ่ง
คือจริงๆประชาธิปไตยเนี่ยหลักสำคัญคือว่าการปกครองตนเองร่วมกันของประชาชน ประชาชนก็คือคนทุกคนของแต่ละประเทศ การที่ประชาชนจะปกครองตนเองร่วมกันได้แต่ละคนต้องรู้จักปกครองตัวเองเพราะฉะนั้นจุดหลักที่คนไม่ค่อยพูดถึงก็คือว่า คนแต่ละคนจะต้องมีวินัยของตัวเองวินัยของตัวเองคือรู้จักดูแลตัวเองร่วมกัน กับคนอื่นถ้าอยู่กับคนอื่นนั่นก็คือว่าถ้าสามารถทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับหลักการที่เป็นรูปธรรม ที่พูดกันบ่อยๆก็คือว่าอำนาจธิปไตยของปวงชนเรื่องเสรีภาพเรื่องความเสมอภาคเรื่องพลาดรภาพ คือศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยเนี่ยตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อเป็นศูนย์กลางในการที่คนจะได้มาศึกษาหาความรู้ หลักประชาธิปไตยสากลและของประเทศไทยที่พัฒนากันมา และก็ช่วยระดมความความเห็นเพื่อให้เกิดความเขาเรียกว่าเห็นพ้องต้องกันในหลักการพื้นฐานที่มันเป็นหลักการที่ถูกต้องเป็นสากลของโลกโดยเฉพาะยิ่งประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่บ้านเราพัฒนาอยู่ถ้าท่านผู้ใดสนใจเนี่ยก็สามารถมาที่ศูนย์ได้เสมอในวันเวลาราชการเรามีเจ้าหน้าที่ของเราคอยอธิบาย
ศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยเป็นหน่วยงานหนึ่งในสำนักวิจัยและวิชาการ สถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยมีแนวคิดเพื่อเป็นศูนย์กลางศึกษาต้นแบบในการศึกษาประชาธิปไตยผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มีระบบการนำเสนอที่หลากหลาย เพื่อกระตุ้นให้เกิดความสนใจ เปรียบเสมือนห้องทดลองให้เยาวชนและผู้สนใจเข้ามาค้นคว้าและสัมผัสได้เหมือนจริงด้วยตนเอง
ทรงกำหนดให้มีกฎหมายสำหรับปกครอง มีการเลือกตั้ง สามารถวิจารณ์และร้องทุกข์ผ่านหนังสือพิมพ์ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งใหม่ในการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์
เอ๊ะ แต่เท่าที่ฟังมาก็เป็นเพียงการทดลอง ซึ่งยังไม่ได้นำการปกครองระบอบประชาธิปไตยมาใช้อย่างเต็มรูปแบบเลยนี่คะท่านขุน
การได้เข้ามาเรียนรู้หน้าที่แห่งนี้ นับเป็นการวางรากฐานแนวคิดเกี่ยวกับประชาธิปไตย ควบคู่ไปกับการสร้างพลเมืองประชาธิปไตยที่มีคุณภาพ มีจิตสำนึก เชื่อมั่นในหลักเหตุผล เคารพกติกา ศรัทธาในหลักการประชาธิปไตย และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันต่อไป
แต่ความที่คนจำนวนหนึ่งยังเข้าใจคลาดเคลื่อนก็คือว่าอย่างเรื่องเสรีภาพเนี่ย ก็คิดว่าอยากทำอะไรก็ทำซึ่งมันไม่ใช่ เสรีภาพเนี่ยทำได้ ในทุกสิ่งที่ไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเสียหาย เพราะนั้นมันก็ถูกกำกับโดยกฎหมายที่มาโดยวิธีทางประชาธิปไตยว่าอะไรทำได้บ้างอะไรทำไม่ได้บ้าง คือไม่ใช่ทำตามใจตัวเอง การทำตามใจตัวเองไม่ว่าของคนเดียวหรือของกลุ่มคนมันเป็นเผด็จการส่วนบุคคลเขาเรียกว่าอัตตาธิปไตยนี่ก็อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งคือการรับฟังความเห็นซึ่งกันและกันเราไม่เห็นด้วยกับเขาเราก็ฟังเขาเขาไม่เห็นด้วยกับเราเราก็เขาก็ฟังเรา แต่ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเห็นด้วยกันแต่จะต้องเคารพซึ่งกันและกัน นั่นก็คือว่าเขาบอกว่ามีเอกภาพในความแตกต่าง นะไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ถกเถียงกันได้
แปดสิบ ปีกับการปกครองระบบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แปดสิบ ปีที่คนไทยมีกฎหมายสูงสุดของประเทศ เป็นเครื่องกำหนดแบบแผนของสังคม หรือที่เราเรียกว่า รัฐธรรมนูญ